안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนตื่นกันหรือยัง อะไรดีจ้ะสวัสดีครับ อันนี้คือตื่นมาเรียนออนไลน์กันใช่ไหมครับ หรือว่าไม่มีเรียน คือ frong อ่ะมาทำธุระ ถ้า frong ไม่มาทำธุระ frong ยังไม่ตื่นหรอกเวลาเนี้ย frong ไม่สามารถตื่นเช้าได้ มาทำธุระครับแถวรังสิต เรียนอยู่ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ทุกคนกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาเรียน หรือว่า frong มาผิดเวลารบกวนการเรียนของทุกคนอยู่ หนีเรียน สอบอยู่ด้วย โอเค โดดเรียนมาดูพี่ frong โอเคงั้นไปละ ไปละทุกคน บ๊ายบาย ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย frong ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย